สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 จากซ้ายไปขวา 1 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากัลยาณี ประสูติในเศวตฉัตร 2 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากินรี ประสูตินอกเศวตฉัตร 3 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าดวงเดือน ประสูตินอกเศวตฉัตร 4 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้านิเวศ ประสูตินอกเศวตฉัตร 5 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าแสงจันทร์ ประสูตินอกเศวตฉัตร 6 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าละม่อม กรมพระยาสุดารัตนราชประยูร ประสูตินอกเศวตฉัตร 7 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ